สวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับบล็อกเกรีนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะการใช้งานจริงแล้วก็การปรับไฟนะคะของวีกาดนะคะวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น v ีกาด d 1 0เนะคะรุ่นนี้ที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดนะคะเป็นราคาตัวละ9,990บาทนะคะสามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ําสุดก็คือ110โวลต์นะคะรองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง280โวลต์นะคะปรับแระ เพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะและที่สําคัญตัวนี้เนี่ยรองรับไฟตกต่าสุดร้อยสินะทุกคนไฟตกไฟเกินไฟกระชากเนี่ยเอาอยู่หมดเลยนะคะที่สําคัญตัวนี้ระบายความร้อนแบบธรรมชาติมีหนึ่งหน้าจอนะคะแต่ว่าแสดงให้เห็นคือ2สถานนะทุกคนเห็นไหมคะว่า IP 140 OP อยู่ที่เท่าไหร่คะ2อ7 230่ 30, อย่างเงี้ย คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยจะทํางานได้อย่างปกติแลก็สเสถียรน,นะคะเวลาที่ไฟตกไฟเกิดไฟกระชากที่เข้ามานะคะสําหรับใครนะคะที่กําลังมองหาหรือว่ากําลังตามหาเครื่องกันไฟตกนะคะที่จะเอาไปใช้กับปั๊มน้ำมอเตอร์นะคะตู้เชื่อมนะคะหินเจียไฟเบอร์นะคะปั๊มลมเนี่ย ก็ต้องดรกรีนแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าราคาถูกที่สุดเลยนะคะ9,990บาทนะคะส่งฟรีนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะว่าเครื่องกันไฟตกดรกรีนเนี่ยนะคะ10เคเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะราคา9,900เนี่ยส่งฟรีไหมนะคะเก็บเงินปลายทางได้ไหมนะคะสามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็ส่งฟรีนะคะส่งขนส่งด่วนด้วยนะคะและที่สําคัญเนี่ยตัวนี้รับประกันให ให้1ปีเต็มด้วยนะคะสําหรับใครนะคะที่สนใจจะสั่งเนี่ยก็สามารถสั่งตรงกรับดรกรีนได้นะคะที่เบอร์0 9 2 6 3 8 2 2นะคะห3 8 2229นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์0 9 2 6 3 8 2 6นะคะห3 8 2366นะคะหรือว่าจะทักไลน์นะคะ id ไลน์แอสไซดรจาร์บ้เอ็ได้เลยนะคะ, SI, DR, GR, ะ,ะ,คะสำหรับวันนี้ก็ฝากเครื่องกันไฟตกวิกาดนะคะน้องจิงโจ้เนี่ยดรกรีไว้ด้วยนะคะสวัสดีคะ่ะ